เอาละครับวันนี้เราไปเที่ยวกันนะครับมีคนแนะนำให้ไปเที่ยวเกาะครับที่โคตาคินาบาลูเราไปดูกันว่าเขามีทริปอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราพาเที่ยวเกาะกันเขาบอกว่า2เกาะน่าจะกำลังดีครับเราไปดูกันครับว่าเขาขายทริปไปกี่เกาะบ้างตอนนี้ก็8 โมงกว่าๆอยู่เลยนะครับไปเดี๋ยวเราเดินไปที่ท่าเรือกันก่อนครับ นี่เราก็มาซื้อ ticket กันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกัน เราก็มาอยู่กันที่ท่าเรือแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังรอเรือไปที่เกาะอยู่เราไปเลือกที่2 island ครับ Manukan Mamutik อะไรก็ไม่รู้ว่าเขาแนะนำมาอีกทีหนึ่งก็ลองไปดูกันแล้วกันครับ ไป เอาละครับเราก็ได้เวลาเดินทางกันแล้ว เราไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะกลับยังไงคือยังไงอะไม่เข้าใจคือเป็นตั๋วแบบ เดี๋ยวมาอธิบายอีกทีตอนกลับแล้วกันแต่ตอนเนี้ยได้เวลาขึ้นเรือแล้ว
Okay, please shut the back.
น่าจะตื่นเต้นเลย นี่เป็นบรรยากาศภายในเรือเพื่อนร่วมทริปนะครับ เป็นแบบว่าทัวร์จีนอะไรประมาณนั้น เราก็ถึงกันแล้วนะครับ การน้ำทะเลที่นี่ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ คือเราต้องเอาชุดไปคืนหรือเปล่านะ เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเที่ยวกันยังไงแล้วก็เจอเพื่อนหนึ่งคนเป็นชาวสเปน ก็เดินมาเขาเนี่ยครับเราก็ไม่รู้อะไร มันเป็นการเที่ยวแบบว่าซื้อ ticket มาแล้วเขาก็มาปล่อยที่เกาะแล้วเขาก็ ให้เราเดินเที่ยวพอถึงเวลาครับ เราก็ต้องไปกลับที่เรือ ประมาณนั้น เราไปเดินที่ชายหาดกันดีกว่าจะน่าเล่นน้ำเหมือนกันนะน้ำที่นี่ก็ใสอะมันเป็นเกาะมันก็ใสๆอยู่ครับ นี่ครับ สวยไหม นี่ครับเป็นไงสวยไหม ไปที่ของเราดีกว่า อ่ะเราก็เดินไปเดินมาอยู่ในเกาะเนี่ยครับไม่รู้ว่ามันไปจบที่ตรงไหนเดี๋ยวเรากางแมปดูดีกว่าว่ามันไปจบที่ไหนแล้วเดินบนอะไรได้บ้าง แต่นี่ก็เป็นชายหาดของเขานะครับคือซื้อตั๋วมา45ริงกิตนะครับเพื่อทัวร์2เกาะแต่ว่าต้องมาจ่ายเพิ่มอีก20ริงกิตนะครับไม่รู้ว่าต่อเกาะหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเราซื้อไว้2เกาะครับถ้า1เกาะ35ริงกิต2เกาะ45ริงกิตก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะ3เกาะน่าจะ55แล้วก็จะมีค่า ticket ของเกาะด้วย ครับค่าเข้ามาดูอะไรประมาณนั้นนะครับ ชายหาดเขาก็สวยดีนะ วันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยนะครับคนไม่เยอะผมเลือกมาเที่ยววันธรรมดานะครับ มันก็เลยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ป่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดีกว่า เอาละครับที่นี่ก็มีทางเดินเขาด้วยนะครับเนี่ยครับ Jungle Trekking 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 ไกลไหมเนี่ย 1.5 อ๋อไม่ไกลป่ะไปลองดูกันแล้วกันไหนๆก็มาละเสียไปตั้ง20เหรียญอ๋ออันนี้สำหรับ Resort Only Resident Only Private โอเค โอ้มามองมุมนี้ก็สวยเลยครับ เป็นไงสวยไหม ป่ะเดินขึ้นไปต่อดีกว่า Jungle อันนี้เป็นทางเดินนะครับมันจะเรียบง่ายเลยเขาจะปู อิฐมีทางครับมีทางให้เดิน อันนี้เป็นทริปแบบว่า adventure หน่อยๆนิดๆไปดูดีกว่ายอดเขาเราไม่ได้ไปยอดเขาโคนาคินาบาลูเราก็มาเที่ยวอันนี้กันแล้วกัน เราก็เดินมานี่เป็นบ้านของใครเขาก็ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า พอสมควรแล้วนะครับ1 กิโลได้แล้วมั้ง แต่จะเจอแบบ viewpoint อะไรกับเขาว่า คือไม่มีจุดหมายเลยนะ เดินไปเรื่อยๆเลยแต่ทางเดินมันดีอยู่ครับ มันเป็นทางคอนกรีต เหล็ก อิฐหนอนนะครับเขาเอามาปูไว้ให้นักท่องเที่ยวมาเดินเที่ยวกัน ถือว่าเดินออกกำลังกายไปด้วย หวังว่าฝนจะไม่ตกอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ โอเคแล้ว ถ้าฝนตกมานี่ไปไม่เป็นเลยลืมมาถุงอะไรมาด้วย มีถุงเล็กๆอยู่อันเดียวเอง นี่ครับตรงนู้นก็เป็นทะเล เป็นทางเดินเขาติดทะเลครับก่อนนี้มันเล็กๆ ก็มีทางลงไปด้วยนะครับ ลงไปไหมอะ กลัวลงไปแล้วจะไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยเด็ก ไปเดินไปทางเท้าดีกว่า แล้วก็สำรวจไปเรื่อยๆ มีคนขึ้นมาไหมไม่มีคนแบบว่ามาเดินเที่ยวเลยอะนะ มีเราอยู่คนเดียวเองอะหรือว่ามีคนเขาขึ้นมาก่อนแล้ว สะพานไม้ด้วย โอ้เหมือนกับฝนตกเลยนะ เอาละครับเราก็เดินมาถึงทางลูกรังกันแล้วครับ ทางเดินดินเราจะไปกันต่อไหมตั้งกี่ถามเขาว่าอีกกี่นาทีถึงเขาบอกว่าเดินมาอีกนิดนึงแล้วก็จะเจอทางมันพังอะครับเกิดจากแบบว่าฝนตกอะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูอีกนิดนึงแล้วกันว่ามันเป็นยังไง พอดีมันไม่ได้รูปสวยเลยแย่จังเลย โอเค เนี่ยครับทางมันก็จะ เป็น adventure อันนี้เหมาะกับสาย adventure เลย อ่ะเราไปดูวิว แค่นั้นแล้วก็กลับ มาถึงแค่นี้เราก็พอละ ด้วยเวลาด้วยนะครับเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นทริปแบบว่า พอถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนจะมีรอเรือมารอรับครับผมไม่แน่ใจว่า ถ้าไม่ไปแล้วจะโดนค่าปรับอะไรหรือเปล่า <laughs> น่าจะเสียครับ ค่าเรือเพิ่มอีก โอเคแค่นี้ก็จะได้วิวสวยๆแล้ว นี่เป็นยังไงครับบรรยากาศ
Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
โอ้อันนี้ก็เป็นทางพังครับ น่าจะเป็นทางน้ำไหล แล้วก็พังมาเลยฮะ ดูครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นทางน้ำไหลลงไป น่าจะแรงน่าดูฮะ น้ำปากไหลหลาก กี่โมงแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับ พอได้ออกกำลังกายครับ มีฝนปล่อยๆลงมาด้วย ไปดีกว่า มีทางแบบ ให้ adventure กันหน่อยหนึ่งก็ยังดี ตอนนี้ขาผมก็ไม่100%นะครับ แต่ก็ ยังอยากเที่ยวอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ถือว่าคุ้มครับมา แล้วก็ได้มาเหมือนกับ ปีนเขาด้วยอะไรเงี้ย อ๋อ ระวังลื่นนะ ปึ๊บ โอเคเยอะ ปึ๊บ โอเค พอได้เหงื่อ ไปเดี๋ยวเราเดินกลับกันดีกว่า เอาแค่นี้พอหอมปากหอมคอ น่าจะทำแบบว่าจุด viewpoint ไว้สักหน่อย เดินมาสักกิโล2กิโลอะไรเงี้ยกิโลครึ่งก็น่าทำจุด viewpoint ให้คนดูทะเลสักหน่อย เราไปดูอะไร สวยๆงามๆกันดีกว่า เล่นน้ำทะเลดีไหมนะ น้ำทะเลที่นี่ก็ดีนะ เราควรจะลงเล่นหน่อยไหม คือมารองเท้าแตะมานะ หาที่นั่งดีกว่า Can you sit here? ตอนนี้เราก็เดินทางไปต่ออีกเกาะหนึ่งนะครับเราก็จะมีเรือมารับตอนประมาณเที่ยงเรือออกประมาณเที่ยงตอนนี้เรามารอกันก่อน ไม่มีอะไรมันเล็กมากอะ ตอนนั้นเราเดินไปตรงนู้นนะ ไปต่อกัน
And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
ถึงแล้ว เกาะหนึ่ง ค่าเกาะเท่าไหร่มาดูกัน โอเคเกาะนี้เราไม่เสียนะครับมาถึงแล้วนะครับ Mamutik Island เดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีอะไร บรรยากาศ beach นะครับ สวยไหม วันนี้ก็ท้องฟ้าก็ค่อนข้างจะเป็นใจนะมันไม่เปิดกำลังดีมันเดินได้ครับมีเมฆบัง แต่ก็ร้อนอบอบอ้าวๆนะ เราไปหาที่นั่งพักยาวๆหรือว่าเราจะเล่นน้ำกันละบอกมากี่ทีแล้ววะนะ จะเป็นแบบว่าแนวชายหาดผสมโขดหิน เนี่ยเป็นหาดครับ ต้องเป็นอารมณ์ประมาณไหนถึงจะสนุกเนี่ย มากับเพื่อนนั่งกินเหล้าหรือว่านอนอยู่เฉยๆนั่งทำงานน่าจะไม่ได้อยู่ดีครับมันร้อน ร้อนเกินไปมันก็ไม่ร้อนมากนะวันนี้แต่ว่าอากาศมันจะอบๆอ้าวๆหน่อย ตอนนี้เราก็มาเกาะที่2แล้วนะครับครบแล้ว ก็เหลือประมาณชั่วโมงครึ่งอะครับเราก็จะกลับกัน เราก็ใช้เวลาอยู่ในเกาะเนี้ยเกาะเนี้ยมันก็จะเล็กๆหน่อยนะเดี๋ยวโชว์กันให้ดูว่ามันอยู่ส่วนไหนของประเทศที่นี่น่าจะเหมาะกับมาเล่นน้ำมากกว่าเล่นน้ำทะเลเฉยๆค่าใช้จ่ายก็ทั้งหมดก็55 ริงกิต55 ริงกิตก็เป็นเงิน400 กว่าบาท440 บาท ประมาณนั้น ก็วันนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งนะครับที่มาเที่ยวทะเลที่โคนาคิตาบาลูหรือว่ารัฐซาบานะครับ ถ้าใครชอบนี่ก็มาลองกันได้ครับทะเลที่นี่ก็โอเคครับเล่นน้ำได้ไม่ถึงกับว้าวแต่ก็โอเคครับ